นะลูกเออนานๆจะมาเที่ยวทีพ่อไม่ได้อยู่รับแขกเลย
อ่ะอันนี้ตัวแรกนะครับ แกะออกมาพินหัก
พอดีลูกค้ากรุงเทพเขาติดต่อดีลงานด่วนพ่อกับแม่ก็เลยต้องรีบเดินทางไปคุยงานกว่าจะกลับก็คง
คา นี่ครับ
ที่จอดอยู่ที่หน้าบ้านป้าแกครับ
ใบสึกนะครับอันนี้ จะหาดีที่สุดนะครับ
ผมเองแกก็ยังนั่งอยู่ที่โต๊ะหน้าบ้านเหมือนเดิมนะครับ
ไม่งั้น ถ้ามีไม่ครบอาจจะต้องเสริมใบพัดไปอีก
มอสมันก็เลยถามพี่เมย์ไปว่า เออผมจะเข้าไปเมืองนะพี่พี่จะฝากซื้ออะไรไหมจะเอาอะไรหรือเปล่า
อ่ะนี่สามตัวนะครับ
ก็ตื่นเช้ามาครับวันนั้นเป็นเช้า
อ่ะมีใบสึกนะครับ นี่แล้วก็ค้อน
อาทิตย์ที่สิบเจ็ดพฤษภาคมมอสมันก็ตื่น มอสมันก็จะถามเรื่องคืนนะครับว่าเกิดอะไรขึ้น
มันจะตามสภาพมันนะครับ อ่า
ผมก็พยายามตัดความรำคาญนะครับก็เลยบอกว่าเออ
นี่ใบสึกมากเลยครับ
มีกบเข้าไปในเต็นท์กูตกใจก็เลยไม่กล้านอน
สองตัวแล้วครับ เหลืออีกสอง
มอสมันก็หัวเราะแบบตลกร้องไห้มาอีกรอบ
อ่ะโรเตอร์ตัวที่สามนะครับ
กระดาษ เหมือนเป็นกระดาษที่พี่เมย์เขาเขียนซับเสียงไว้ครับ
มีตัวที่สี่ สาม
ผมเองก็จำรายละเอียดได้ไม่ค่อยหมดนะครับแต่พี่เมย์เขาเขียนประมาณนั้นครับ
ฟันบินครับ
พอผมก็ในช่วงกลางวันก็
ได้ใบหนึ่งตัวแล้วครับตัวที่สาม
คุยกับพี่เมย์ ที่ผมคุยพี่แจ๊คตลอดทางก็คุยเป็นกิจลักษณะเลย
ไปใส่
แต่ในช่วงสักพักพี่เมย์บอกว่า
ตัวที่สองกับตัวที่หนึ่งครับ
แก เลี้ยงของให้
แล้วใบตัวที่สี่ดูว่ามันจะใส่
ช่วงนั้นพอแกแล้วพี่เมย์แกเปิดประตู
หนึ่งกับสองได้ไหมอันนี้ใส่ตัวใดตัวหนึ่งครับ
แล้วเห็นเป็นของคนเปิดประตู ซึ่งผม
อ่ะ อันนี้ตัวที่สี่ครับใบสึก
หลังจากรับชมรับฟังกันจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ
จะขาดใบหนึ่งตัวครับ
ทางทางมุสลิมมันจะเรียกว่าสิ่งที่เรียกว่ายิน
ครับน่าจะใช่ครับ
ยินจะมาในรูปแบบลักษณะอย่างเงี้ย